ช่วงนี้ดอกกำลังมานะครับ รอให้โตกันนี่หน่อย จะเริ่มยืดช่อครับ ช่วงนี้ต้องระวังแมลงนะครับ พวกเพลี้ย พวกโรครา ก็ทยอยออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกก็ ยังลองผิดลองถูกอยู่นะครับ เดี๋ยว รุ่นต่อไปก็น่าจะดีขึ้น โตกันนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยยืดช่อครับ